สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมา แนะนำครับระบบรับวางบิลนะครับบนด้วย tool ที่ชื่อว่า Airtable เนาะ โอเค เข้าเรื่องเลยเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะมีแบบพวกเรื่องการบริหารจัดการเนาะแบบมีวางบิลลูกค้าบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับในทางเดียวกันโอเคเราก็จะมี vendor นะครับหรือว่า seller ผู้ค้าผู้ร่วมค้ากับเรา อยากจะมาวางบิลกับเราหลายอย่างเหมือนกันโอเควันนี้ผมอยากจะมาแนะนำครับระบบรับวางบิลเพื่อให้ทั้งการเงินเองทั้งเราเองหรือว่าทั้ง Project Manager เองครับรับวางบิลกับลูกค้าได้ง่ายขึ้นเนาะมีกำหนดการชัดเจนว่า vendor เราจะได้เงินเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าบางบริษัทหลายบริษัทก็จะมีการจ่ายเงินเป็นรอบๆเนาะรอบการวางบิลทุกวันที่1ทุกวันที่5แล้วจ่ายเงินวันที่30อะไร ผมคิดว่าจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันฮะคือถ้าเกิดว่าเราสามารถบอก vendor เราได้ว่าเฮ้ยถ้าเขาวางบิลวันนี้เขาจะได้รับเงินเมื่อไหร่บางทีมันมีเอกสารที่แบบขาดขาดเกินเกินบ้างอะไรบ้างฮะก็ถ้าเกิดว่าเราทำระบบให้ vendor เราได้ชัดเจนหรือ seller เราได้ชัดเจนฮะไม่ว่าจะเป็นวางบิลค่าวัสดุก่อสร้างวางบิลค่าเช่าค่าบริการ blah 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 หลายๆอย่างฮะ คิดว่า vendor ก็อยากจะทำมาค้าขายกับเรามากขึ้นฮะผมอยากเสนอ การใช้เครื่องมือนี้ฮะชื่อว่า Airtable เนาะ airtable.com นะฮะ เป็นอีก tool หนึ่งที่ย้ำอีกทีฮะว่ามันคือ tool ที่มันคือ Super Excel ก็ได้ หรือว่าบางคนบอกว่าเป็น Super Excel เนาะผมเองบอกว่าบางทีก็บอกว่ามันคือ Database บ้างอะไรบ้างฮะ ผมเองฮะก็ใช้เจ้า tool นี้แหละในการรับวางบิลด้วยมีการมี workflow หน้าตาประมาณนี้นะครับเนาะ workflow ก็คือเริ่มจาก vendor ของเราหรือ seller ของเราครับ มีการมาวางบิลนะครับมีการมาตกลง workforce กับ project manager ของผมนะฮะว่าเฮ้ยเขาก็จะมา approve เอกสารโอเค คุณรับวางบิลได้เซ็นเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โยนกลับไปที่ให้ seller นะครับไม่ว่าเป็นฝ่ายการเงินของคู่ค้าเราหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาที่ผมระบบผมจะรับวางบิลอ่ะผมก็จะมี Airtable กรอกฟอร์มนะครับหน้าตาเป็นฟอร์มเหมือน Google Form เลย แต่ว่ามันคือ Airtable Form นะครับให้เข้ามา submit เอกสาร หลายๆคนก็อาจจะแบบมีเรื่องส่งอีเมลบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมทำให้มันเป็นฟอร์ม เพราะว่ามันจะได้มี document ที่เป็นเก็บเป็นระเบียบชัดเจนมากขึ้นเนาะเพราะอีเมลแบบโอ้โหมีการติดต่อมาเยอะมากอ่ะผมก็เลยใช้วิธีท่าในการให้ submit นะฮะมาใน Google Airtable Form Airtable Form นะฮะแล้วก็ให้ฝ่ายการเงินฮะฝ่ายบัญชีไปเป็นคนคอยเช็คเอกสารว่าถูกต้องหรือเปล่า มีลายเซ็นจาก Project Manager ไหม เสร็จแล้วก็ process ในการจ่ายเงินให้ vendor ของผมนะฮะ ในรอบการจ่ายเงินไป คำถามก็คือจริงๆแล้วเนี่ย vendor ผมครับเขาสามารถมาเช็ค status ตัวเองได้ด้วยว่าเฮ้ย บิลที่เขาวางมาเนี่ยเขาจะได้รับเงินภายในวันที่เท่าไหร่ วันที่อีก45วันอีก30วันตรงกับรอบการจ่ายเงินรอบไหนvendor เขาจะได้เอารอบการจ่ายเงินไปวางแผนได้อ่ะผมจะพามารีวิวคร่าวๆฮะหน้าตามันคือหน้าตาประมาณนี้เลยอันนี้คือ submit form ที่ vendor ผมsubmit มานะครับจาก Airtable form นะครับหน้าตาประมาณนี้อ่ะผมก็จะกดเข้าที่ view อ่ะ ผมจะส่งลิงก์นี้ฮะผมจะส่งลิงก์นี้ให้ vendor ของผมนะฮะหน้าตาประมาณนี้เนาะเพื่อเป็นความระเบียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกรอกจำนวนมานะครับสมมุติว่า 300,000 บาทเขาก็กรอกมานะฮะถ้าเขามีเอกสารเขาก็จะแนบเอกสารจริงๆแล้วผมบังคับให้แนบเอกสารทุกครั้งนะฮะตัวอย่างเป็นต้นสมมติว่าลองแนบเอกสารดู เอกสารเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรูปนะครับก็เป็นไฟล์ PDF ไฟล์เป็น Excel ไฟล์อะไรก็ตามแต่ที่ได้ตกลงกับทาง Project Manager ไว้เนาะก็มีหน้าที่ submit เข้ามานะครับแล้วก็กรอกอันนี้เป็นรูปตัวอย่างเนาะกรอกวันที่วางบิลสมมุตินะฮะกรอกวันที่วางบิลเป็นวันที่19สมมุติอีเมลวางบิลนะครับสมมุติผม ยกตัวอย่างอีเมล @gmail.com แล้วก็เช็คประมาณนี้ผู้วางบิลโยกสมมตินะฮะ ก็ จำกัด บาบานะครับแล้วก็ใส่ชื่อใส่รายละเอียดมาให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กด submit ได้เลยเนาะหลังจากที่ submit เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาในฟอร์มนะครับAirtable เองมันก็จะมีหน้าตาในฟอร์มออกมาว่า เมื่อกี้มันส่งอีเมลผมเนี่ยเห็นไหมเพิ่งมีบริษัทนี้นะครับ เข้ามาวางบิลนะครับ สมมติว่าผมตั้งชื่อว่าเขาคือบริษัท B ละกันบริษัท B นะฮะผมก็จะให้ workflow นักบัญชีของผมนะครับเขาเข้ามากรอกว่าเฮ้ยใบเนี้ยเป็นใบ PR เพิ่งมาเปิด PO เสร็จเมื่อกี้มีตู้ดุงขึ้นมาใน อีเมลผมด้วยมีคนมาวางบิล นักบัญชีผมฮะเขาก็จะมาดูหน้าตาประมาณนี้อ๋อมีใครมาวางบิลเราบ้างถึงรอบการจ่ายเงินให้เขาวันไหนถ้าเกิดว่ามีการรับวางบิลแล้วก็จะไปเปิด PO ไปเปิด PO ใน 4 Account แอบโฆษณานิดหน่อยนะครับจริงๆใส่แอปบัญชีอื่นๆก็ใช้ได้นะครับ ผมก็ใช้ Airtable คู่กันให้แบบดูว่าฝ่ายนักบัญชีผมก็จะมาอ๋อรับวางบิลใบวางบิลใบนี้ เปิด PO เรียบร้อยแล้วถ้ามันมีการปรับปรุงเอกสารอะไรก็ว่าไปสมมติเป็นรับวางบิลเรียบร้อยแล้วก็จะปรับ status แล้วก็มันจะขึ้นมา การปรับ status จริงๆแล้ว ข้อดีของมันก็คือมันดูได้ทั้งเป็นรูปแบบตารางนะครับ หรือว่ารูปแบบ Kanban board นะ Kanban board ใช่ไหมอย่างเช่น ก็จะมี weekly meeting มาคุยกันว่าเฮ้ยบิลใบนี้เป็นไงรับวางบิลนะก็โอเคไปเปิด PO เปิด PO หรือยังอาจจะมีแบบผู้ช่วยแอดมินอะไรก็ตามแต่นะฮะคอยมาแล้วก็ลากมาเนาะก็จริงๆแล้ว มันเป็น productivity tool ที่เอาไว้จัดการ task ได้ด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดใครอยากมองเป็น task เนาะก็เลื่อน status มี PR นะครับ purchase request หรือว่าอะไรก็ตามแต่ มี PO ใช่ไหมมี ถ้าเกิดว่าเอกสารไม่ถูกต้องเราก็ปรับปรุงเอกสารไป แล้วก็เลื่อนไปจนถึงสถานะรับวางบิล พอมันเป็นสถานะวางบิลเกิดขึ้นนะฮะ vendor ของผมอย่างเช่น B Company เนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอ๋อเขามีใบวางบิลบิลนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่ มันจะมี expectation date expected date เนาะว่าวันที่จะชำระเงินเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะชำระเงินให้นะดูอย่างบริษัทอื่นๆเงี้ยเขาก็จะสามารถเข้าไปดูได้ ซึ่งวิวนี้นะคะเราสามารถกดแชร์วิวเฉพาะวิวของ company นั้นๆนะฮะให้ vendor ของเราได้เลย โดยที่เขาอ่ะจะไม่สามารถเห็น ข้อมูลของบริษัทอื่นได้นะครับอย่างตัวอย่างนี้คือมันคือ N company นะฮะเขาก็จะไม่เห็น B company เขาก็จะไม่เห็น T company นะฮะแล้วก็เขาก็จะเลื่อน status ไม่ได้เขาดูประมาณนี้นะครับโอเค นะ กลับมา ก็ เบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า เราสามารถสร้างครับตารางนะฮะไอ้ข้างบนเนี่ยเรียกว่าตารางนะฮะสองตารางก็คือตารางหนึ่งเป็นรายชื่อของ company ของ vendor นะคะแล้วก็เอาค่อยเอามาลิงก์นะฮะค่อยเอามาลิงก์กันนะครับรายละเอียดว่าลิงก์อย่างไรอะไรยังไงก็เดี๋ยวใครยังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวคอมเมนต์ถามได้นะครับแล้วก็ จะพยายามสอนให้ทุกทุกเดือนทุกเดือนนะครับเนาะ ซึ่งสมมุติว่าเราสร้างตารางนี้ของเรานะฮะมันก็จะมีแบบ sum amount มาให้ว่า vendor คนไหน top vendor ของเราเป็นยังไงนะคะโอเค ก็ สามารถเอาไว้จัดการเป็น task ให้ทาง operation team finance team หรือว่าการฝ่ายบัญชีเองนะครับเอาไว้จัดการได้เนาะแล้วก็แบบมีใส่เป็นรูปแบบบริษัทหนังสือรับรองบริษัทเก็บเป็น document ได้เลยนะฮะแล้วผมว่ามันเป็นตารางที่มันดูง่ายมากเนาะ จัดการ credit term ใครคือ top spender ใครคือ top แบบ vendor ของเรานะฮะในทางเดียวกันเราก็ใช้แนวคิดประมาณนี้ฮะไปจัดการเรื่องการวางบิลได้ invoice ให้มันแจ้งเตือน ผมเองก็มีการแจ้งเตือนกันฮะว่าแบบสรุปทุกเดือนทุก week เนี่ยมาสร้าง automation ฮะว่าเฮ้ยเดือนที่ผ่านมา3 week ที่ผ่านมา มีใครบ้างที่เราได้จ่ายเงินให้เขาอะไรเงี้ยฮะก็เป็นตารางสรุปเป็น automation ไป ซึ่งมันก็ง่ายง่ายมากเลยนะฮะได้รับเงินแล้ว blah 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 เป็นต้นนะฮะก็อันนี้ off ไว้อยู่เนาะก็วันนี้ก็อยากมาแชร์นะฮะเรื่องราวในการทำระบบนะฮะรับวางบิลประมาณนี้เนาะก็ ใครอยากให้ แนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งกันได้เลยนะฮะแล้วก็ จะพยายามช่วยครับแล้วก็อยาก ให้ community ของเราคนไทยของเราฮะมีใช้ productivity tool นี้กันมากขึ้นนะครับก็วันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ